ข่าวดีแชร์ได้
เจอน้องหมาหลงบนสะพาน ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆต้องแชร์สิ่งดีๆโซเชียลแห่ชื่นชมหนุ่มขี่จักรยานยนต์พบเจ้าตูบวิ่งหลงบนสะพานน้องก็โดนรถชนแต่น้องยังโชคดีแต้มบุญสูงเจอคนใจดีช่วยน้องไปส่งที่โรงพยาบาลจนน้องหายเป็นปกติและกลับมาอยู่กับเจ้าของ
คุณพระ ทุกคน อกกีเต้นจะแตก เจอน้องวิ่งหลงบนสะพาน แต่ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยเว้ยกระบะมาจากไหนไม่รู้ชนน้องเลือดท่วมตัวเลย
เรารีบลงจากรถอุ้มน้องขึ้นรถไปโรงบาลให้เร็วที่สุด
สะพานน้องแต้มบุญเยอะมาก กระดูกไม่หักจะลองดูสักตั้งวะ ปฏิบัติการตามล่าหาเจ้าของหมา ศูนย์ศูนย์เจ็ด เริ่มโพสต์ลงเฟซไปแล้ว วันแรกก็ยังเงียบอยู่เลย แต่ก็มาเยี่ยมน้องทุกๆวันนะ วันที่สองอาการดีขึ้น น้องถอดลำโพงแล้ว วันที่สามคือน้องเริ่มเดินได้แล้วแก เจสัญญาเลยนะ เจสัญญาว่าจะทำให้สุดความสามารถ โอ้ยในที่สุดโว้ยทุกคน พลังโซเชียลพลังชาวเน็ต น้องเจอเจ้าของแล้ว
งานนี้ต้องขอบคุณแทนน้องข้าวต้มในน้ำใจที่ได้หยิบยื่นให้